mghs 1.5X นะครับ คันนี้เปิดสรุปได้รุ่นท็อปสุดนะครับ ออปชั่นจัดเต็ม คันนี้ขายเพียง 579,000 บาทเท่านั้นนะครับ จะสวยแค่ไหนไปชมกัน คันนี้นะครับ ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ มีพร้อมหลอดไฟ LED นะครับ กระจังหน้าสวยมาก ป้ายทะเบียนก็สวยนะครับ 7772 ล้อแม็กอลอยเดิมโรงงานนะครับ คันนี้นะครับมีระบบเตือนยางอ่อนด้วย ด้านหลังนะครับ ฝาท้ายจะเป็นไฟฟ้านะครับนี่นะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุดนะครับ เก็บของได้เยอะ ภายในนะครับ บอกเลยว่าสวยมากนะครับ ออกทรงสปอร์ตนะ สีดำตัดกับสีแดงนะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำตัดกับแดงนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ พวกเลขไมล์เนี่ยก็ไม่เยอะนะ 57,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ มีระบบ push start นะ แล้วก็จอเนี่ยอัจฉริยะมากๆนะครับ ถ้าน้ำมันใกล้หมดเนี่ย เห็นไหมครับ มันจะหาปั๊มน้ำมันที่ใกล้เราที่สุดให้นะครับ เนี่ยเห็นไหมมันเจออยู่ 3 จุดนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้ายางแบนยางอ่อนเนี่ยมันก็จะบอกว่าข้างไหนอ่อนนะ ก็เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับ คันนี้ขับขี่สนุกแน่นอน เดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องคันนี้นะครับ จะได้เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีใช้น้ำมันเบนซินนะครับ คันนี้ขับขี่สนุกแน่นอน คันนี้เดิมกริบทุกจุด ย้ำอีกครั้งนะครับ คันนี้นะครับขายเพียง 579,000 บาทเท่านั้น รุ่นท็อปออปชั่นจัดเต็มแน่นอน ใครที่สนใจโทร 098-469-6699 นะครับ SOMYONG CARCENTER ยินดีให้บริการสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บาย